สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโจ้กราบเท้าขอคบใบเตยร่ำไห้ทำพ่อเสียชื่อปลาแจ้งไม่ใช่งานแต่งแม้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีช็อกสังคมที่เกิดขึ้นตอนนี้แต่ก็ถูกโยงวิพากษ์วิจารณ์จนเครียดหนักหลังมีภาพใบเตยพรพจีแฟนสาวของผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ในชุดไทยลักษณะเหมือนชุดพรีเวดดิ้งหรือภาพงานแต่งงานซึ่งล่าสุดปราฟินาเล่เจ้าของสตูดิโอชื่อดังที่ถ่ายภาพดังกล่าวออกมาชี้แจงแล้วว่าภาพดังกล่าวไม่ใช่ภาพพรีเวดดิ้งหรือภาพแต่งงานแต่เป็นภาพที่ใบเตยซึ่งเป็นลูกค้าของร้านอยู่แล้วขอให้ตัดชุดไทยให้เพราะจะไปร่วมพิธีในงานแต่งของญาติโดยไปกับผู้กำกับโจ้คนดังกล่าวโดยใบเตยไม่ได้พูดถึงเรื่องแต่งงานเลยอยากขอโทษกับภาพที่หลุดออกไปทำให้สังคมเข้าใจผิดส่วนคำว่าขอรับประทานน้ำพระพุทธมนต์เป็นเพียงการรดน้ำมนต์เท่านั้นจากสมเด็จพระสังฆราชไม่มีข้อความว่าเข้ารับประทานน้ำสังแต่อย่างใดแต่คนตีความไปเองว่าเขาแต่งงานกันส่วนผู้กำกับโจ้ตัวเองไม่เคยเจอเพราะรูปที่ลงในเพจใบเตยถ่ายแล้วส่งมาให้ปราฟินาเล่ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวใบเตยทั้งคุณพ่อคุณแม่เพราะภาพที่ออกไปทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้คุยกับครอบครัวใบเตยแล้วถึงประเด็นภาพดังกล่าวและให้กำลังใจกับใบเตยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็เครียดน่าเป็นห่วงอยากให้สังคมแยกแยะน้องไม่ได้เกี่ยวข้องด้านบอยทิติพรหรือบอยวันบันเทิงบรรณาธิการบริหารข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดในฐานะหัวหน้างานเปิดเผยถึงเรื่องการคบหากันของใบเตยพรพจีพิธีกรรายการวันบันเทิงกับผู้กำกับโจ้เผยว่าน้องเคยมาปรึกษาตอนที่ผู้กำกับโจ้มาจีบซึ่งในตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่เห็นด้วยแต่โจ้ก็เข้าไปหาพ่อกับแม่ไปกราบเท้าขอคบน้องตอนนั้นน้องก็โสดเพิ่งอกหักมาใหม่ๆเขาเข้ามาดูแลดีตอนนี้น้องร้องไห้เสียใจแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือเสียใจที่ทำให้คุณพ่อเสียชื่อเสียงน้องถูกเตือนจากผู้ใหญ่แล้วเรื่องถูกโยงไปต่างๆนานาและขอยืนยันว่าน้องไม่ได้ลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการวันบันเทิงน้องไม่ได้ทำอะไรผิดที่ผ่านมาน้องอยู่ที่กรุงเทพฝ่ายชายอยู่นครสวรรค์แต่สภาพจิตใจก็อาจจะต้องพักงานไปก่อนส่วนภาพที่สื่อไปลงเป็นภาพที่น้องใส่ชุดไทยถ่ายที่วัดคู่กับผู้กำกับโจ้ระบุว่าน้องแต่งงานแล้วไปรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชภาพนั้นเป็นภาพที่น้องไปงานแต่งงานของคนอื่นเป็นภาพในเพจของร้านพี่ปลาฟินาเล่ซึ่งน้องได้ไปใช้ชุดที่ร้านคนก็ไปขุดไปพูดมั่วคืออยากให้แยกแยะไม่อยากให้ไปด่าน้องเพราะน้องไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ